เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
ปัญหาเรื่องขยะนี่เป็นปัญหาที่รุนแรงมาก เพราะว่าขยะที่มันไปทับถมในคลองเป็นสิบปียี่สิบปีเนี่ยมันทำให้คลองนี่เน่าเสีย แล้วสัตว์ต่างๆที่อยู่ในคลองนี่ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสได้เกิดเลย เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องอนุรักษ์พื้นที่แล้วก็ความสะอาด เรากำลังปลูกต้นโกงกาง ต้นแสมต้นอะไรเนี่ยเพื่อให้ภูมิทัศน์มันกลับคืนมาเหมือนเดิม และเราก็จะต่อยอดด้วยการดูแลสัตว์น้ำวัยอ่อน ให้เขามีโอกาสได้เจริญเติบโตพวกเราเข้ามาเป็นจิตอาสาเพื่อต้องการจะดูแลทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในพื้นที่ของพวกเราให้มันคงอยู่และส่งต่อให้ลูกหลานตลอดไป ให้คนของเราเนี่ยอยู่ดีกินดีตามที่พ่อหลวงท่านหวังไว้